Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านทุกทุกคนค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับแม่จ๋าพาเพลินนะคะ วันนี้เราก็ยังพาทุกคนนะคะ ล่องลอยอยู่ในแม่น้ำ <laughs> เรายังวนๆเวียนๆกันอยู่ในกรุงเทพนะคะ ยังวนๆเวียนๆกันอยู่แถวริมตลิ่งบ้างนะ เอ่อ กลางแม่น้ำบ้างนะคะ ตุ๊บป่องตุ๊บป่องกันอยู่นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยากันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้พาทุกท่านทุกคนนะคะ ชมความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ในยามค่ำคืนกันไปแล้วเนาะ จากคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ที่แม่จ๋าพาทุกคนล่องเรือดินเนอร์นะคะ กลางแม่น้ำเจ้าพระยากัน ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่จ๋าก็ พาทุกคนนะคะ มาล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศ ตอนกลางวันค่ะ แต่วันนี้ก็ดูจะอึมครึมนิดๆนะคะ เพราะว่าจะดูจะมีเมฆฝนนิดหน่อยนะคะ เราก็พาทุกคนมาล่องเรือนะคะ ชมความสวยงามนะคะ ชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณกรุงเทพมหานครเนาะนะคะ ซึ่งประวัติคร่าวๆนะคะ คือซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวแม่จ๋าจะพูดคร่าวๆให้ฟังนะคะ พอสังเขปเนาะ เรียกว่าพอสังเขปเนาะ ใช้คำศัพท์ที่เป็นทางการมากๆเลยนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานี้ก็จะเป็นแม่น้ำ สายสำคัญนะคะ สายสำคัญมากเลยของประเทศไทย มีความสำคัญเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของภาคกลางนะคะ ทั้งการดำเนินชีวิตแล้วก็ วิถีชีวิตอะไรต่างๆนะคะ เป็นแม่น้ำสายใหญ่สายสำคัญสายหนึ่งเลยนะคะ ของประเทศไทยนะคะ เกิดจากการรวมตัว ของแม่น้ำสาขาหลักสองสายจากภาคเหนือ คือแม่น้ำปิงแล้วก็แม่น้ำน่านนะคะ ซึ่งจากที่เราได้เคยเรียนกันมานะคะ ตั้งแต่ชั้นมัธยมนะคะ ที่ท่องกันมาแม่น้ำปิงวังยมน่านนะคะ ก็คือ แม่น้ำปิงนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำสายหลัก แล้วก็มีแม่น้ำวังนะคะ เข้ามา เชื่อมนะคะเข้ามาเชื่อมกับแม่น้ำปิงนะคะก่อนที่จะไหลเข้ามารวมกันที่ปากน้ำโพนครสวรรค์นะคะเข้ามารวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนแม่น้ำน่านนะคะแม่น้ำน่านก็จะมีแม่น้ำยมนะคะที่จะเข้ามาเชื่อม กับแม่น้ำน่านก่อนที่จะเข้ามารวมตัวกัน ลงมา ที่ ตำบลปากน้ำโพก่อนที่จะมาลงมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะดังนั้นก็เลยกลายเป็นแม่น้ำปิงวังยมน่านนะคะแต่จริงๆสายหลักใหญ่ๆเลยก็คือแม่น้ำปิงแล้วก็แม่น้ำน่านนะคะที่เข้ามารวมตัวกันที่ ปากน้ำโพนะคะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยามาบรรจบ กันบริเวณหน้าเขื่อนในตัวเมืองที่ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะโดยจะเห็นจากความแตกต่างของสายน้ำทั้งสองได้อย่างชัดเจน ที่เขาว่ากันมาว่าแม่น้ำน่านก็จะมีสีค่อนข้างแดงแล้วก็แม่น้ำปิงจะมีสี ค่อนข้างจะไป ทางเขียวๆนะคะเมื่อมาบรรจบกันแล้วจึงค่อยรวมตัวกันเข้ามากลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ ซึ่งถือว่า จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นเมืองต้นกำเนิดของแม่น้ำเลยนะคะจากนั้นน้ำก็ได้ไหลลงมาทางใต้นะคะก็ได้ผ่านจังหวัดอุทัยธานีผ่านอะไรล่ะผ่านจังหวัดอะไรบ้างล่ะอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนะคะเรื่อยมาเลยนะคะก็อยุธยาปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะก่อนที่จะไหลออกสู่อ่าวไทยนะคะที่ปากน้ำในอำเภอเมืองสมุทรปราการ นะ อันนี้ก็เป็นแบบประวัติคร่าวๆเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลข้อมูลดีกว่าไม่ใช่ประวัติเป็นข้อมูลพอสังเขปของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่จ๋าก็พาทุกคนนะคะ มาโดยสารเรือนะคะวันนี้นั่งเรือ ที่จะล่องชมแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมานั่งนะคะใช้บริการ เรือเจ้าพระยา Tourist Boat นะคะเป็นเป็นเรือเจ้าพระยาที่ ธงสีฟ้าๆนะคะถ้าใคร ผ่านมา ทางแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพนะคะก็จะเห็นเรือเป็นสีฟ้าๆธงมีธงสีฟ้าๆนะคะก็คือคือเรือเจ้าพระยา Tourist Boat นะคะ ซึ่งเป็นเรือท่องเที่ยวนะคะที่ให้บริการอยู่ในรูปแบบ Hop on Hop off นะคะขึ้นลงได้ไม่จำกัดนะคะแห่งแรกในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ริเริ่มโดยบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัดนะคะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ โดยข้อมูลนะคะเขาก็บอกว่าได้รับคำแนะนำและความร่วมมือจากรถไฟฟ้า บี ที เอส เจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทได้แยกตัวออกจากบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัดนะคะและเปิดเป็นบริษัทอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ และให้บริการทุก สามสิบ นาทีนะคะ ก็จะได้แก่ท่าเรือสาทรนะคะ ท่าเรือไอคอนสยาม ท่าเรือราชวงศ์ ยอดพิมาน วัดอรุณนะคะ ท่าเรือท่าเตียน ท่าช้างนะคะ ท่า ท่ามหาราช ท่าพานก แล้วก็ท่าพระอาทิตย์นะคะ ในส่วนช่วงตอนเย็นๆนะคะ ก็จะขยายการจอดรับแล้วก็ จอดรับส่งนะคะ ไปจนถึง เอเชียทีคนะคะ ก็ วันนี้แม่สะแม่จ๋าก็ได้นั่งเรือนะคะ พาทุกคนก็คือจะไม่ได้ไม่ลงไม่ได้ลงตรงไหนนะคะ ก็คือนั่งยาวเลยนะคะ เขาก็จะมีเป็นค่าบริการนะคะ ทุกคนเขาจะมีเป็นสองแบบนะคะสำหรับเขาจะมีเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไร ตั๋วเขาเรียกว่าตั๋วแบบว่าหนึ่งวันเลยอะหนึ่งวันนะคะ จะขึ้นจะลงท่าไหนก็ได้ใช้ได้ภายในหนึ่งวันหนึ่งวันนั้นนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะลงขึ้นลงได้ทุกท่าเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เราจะมาถึงท่านี้เราจะลงไปแล้วก็ ไปเที่ยวไหนก่อนแล้วก็ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ สำหรับตั๋วเที่ยวเดียวนะคะสามสิบบาทนะคะสามสิบบาท วันนี้แม่จ๋าก็จะ นั่งพาทุกคน ไปลง สุดสายเลยนะคะสุดสายเลย <laughs> จะไปลงที่ท่าพระอาทิตย์นะคะ เรือนี้ก็ จะดีมากๆเลยนะคะทุกคนจากประสบการณ์ที่แม่จ๋าได้นั่งมานะคะ เป็นเรือที่ สะดวกสบายมากเลยน่านั่งนะคะภายในเรือ Tourist Boat นะคะ ก็จะถูกออกแบบให้ดูโปร่งสบายตานะคะก็จะมีที่นั่งขนาดกว้างมีระบบรักษาความปลอดภัยบนเรือด้วยกล้อง ซี ซี ที วี นะคะมี อุปกรณ์ชูชีพต่างๆเนี่ยครบครันทุกที่นั่งเลยมีห้องน้ำให้บริการนะคะภายในเรือนะคะสำหรับใครที่ ปวดท้องปวดอะไรก็คือไม่ต้องทนรอจนจะไปขึ้นฝั่งนะคะก็ในเรือก็มีห้องน้ำให้บริการนะคะ แล้วก็ยังมีระบบ ระบบเสียงแจ้งชื่อท่าเรือพร้อมจอแสดงข้อมูลท่าเรือต่างๆและมีสื่อ แอล อี ดี นะคะ จินตนาการว่าเราขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะก็จะมีจอมีอะไรบอกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันเลยนะคะก็ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็สะดวกสบายแล้วก็ทันสมัยมากๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองไปนั่งก็นะคะถ้ามีโอกาสก็ไปลองนั่งดูได้นะเที่ยวแบบสะดวกสบายประหยัด ประหยัดด้วยนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดตังค์นะคะ ในช่วงเส้นทางการเดินเรือนะคะของ เรือ tourist boat นี้นะคะ ตลอดสองฝั่งแม่น้ำนะคะ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจหลากหลายมากมายสถานที่เลยนะคะ ทั้ง สถานที่ประวัติศาสตร์ สถานที่ช้อปปิ้งอะไรต่างๆ นะคะ สองทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็จะมีความสำคัญ ท่าท่าเรือแต่ละท่านะคะ ก็แม่จ๋าก็จะแนะนำ พอคร่าวๆว่าท่าเรือแต่ละท่าเนี้ย จะมีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะคะ ก็เลยจะเริ่มจากท่าสาทรนะคะ ท่าสาทรก็จะ มีสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สะพานตากสินนะคะ ซึ่งเชื่อมต่อเลยนะคะ เชื่อมต่อกับท่าเรือสาทรเลยนะ ถ้าในการเดินทางไปยังท่าเรือสาทรเนี่ย สามารถใช้ทางออกสองเดินลงบันไดแล้วก็เดินผ่านแนวทางเดินมาเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะเห็นท่าเรืออยู่ทางซ้ายมือเลยก็ซึ่งสะดวกสบายมากในการสัญจรนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ทั้ง บี ที เอส แล้วก็เรือนะคะ แล้วก็ยังมีวัดยานาวานะคะ เป็นวัดเก่าแก่ของไทยอีกวัดหนึ่งนะคะ มีสถาปัตยกรรมพระเจดีย์เรือสำเภานะคะ สร้างขึ้นในรัชกาลที่สามนะคะ สวยงามมากๆ ส่วนท่าไอคอนสยามก็จะมีไอคอนสยามซึ่งเรารู้กันดีเป็นศูนย์การค้าระดับพรีเมียมริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ ที่รวมสินค้าจากทั่วไทยแล้วก็สินค้าแบรนด์ต่างๆจากทั่วโลกเลยนะคะ เป็นแบบ แหล่งเขาเรียก popular มากนะคะ ไอคอนสยามนี่สวยงามมากๆ เป็นห้างที่ใหญ่มากนะคะ ก็จะอยู่ที่ท่าไอคอนนะคะ ส่วนท่าราชวงศ์นะคะ เราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำก็คือเป็นวัดมังกรนะคะ วัดมังกร กมลวาทนะคะ หรือที่เรียกกันว่าวัด เล่งเนยยี่ <laughs> วัดเล่งเนยยี่ใช่ไหมนะคะ พูดผิดพูดถูกสำเนียงผิดสำเนียงถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นะคะ ก็เป็นหนึ่งในวัดดังของกรุงเทพมหานครอีกวัดหนึ่งด้วยถูกสร้างมานานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปี นะคะ ก็แนะนำเลยวัด มังกรเนาะ วัดมังกร แล้วก็เยาวราชนะคะ ก็เป็นย่านชุมชนชาวจีน อ่าเป็นแหล่งการค้าขายที่มีมามากกว่าร้อยปีเลย เป็นย่านธุรกิจร้านค้าอะไรต่างๆ แนะนำนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็จอดลงท่าราชวงศ์ก็ไปเที่ยววัดมังกรเที่ยวเยาวราชนะคะ ส่วนอีกท่าหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นท่ายอดพิมานนะคะ ท่ายอดพิมานมีอะไรบ้าง ก็จะมีปากคลองตลาดค่ะ ปากคลองตลาดก็ จะเป็นดอกไม้สวยๆนะคะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแหละ แต่ที่หลักๆก็คือเป็นดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้ สวยๆทั้งนั้น นะคะ มีมิวเซียมสยามเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ การเรียนรู้แห่งแรกที่สร้างความแปลกใหม่ในการชมพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ไปดูซิว่ามันอะไรยังไงนะคะ ความแปลกใหม่แบบไหนนะคะ ก็มีโอกาสก็แวะเวียนไปค่ะ สำหรับท่าอรุณนะคะ วัด วัดท่าอรุณนะคะ ท่าวัดอรุณนะคะ ก็จะมีวัดอรุณนะคะ หลักๆเลยวัดอรุณเราก็รู้กันอยู่นะคะ วัดอรุณก็เป็นวัดที่ งดงามนะคะ สวยงามแล้วก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของไทยเราด้วยนะคะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ หรือวัดโพ นั่นเอง ท่ามหาราชนะคะ ท่ามหาราชก็จะมีพระบรมมหาราชวัง แล้วก็วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เราเรียกกันว่าวัดพระแก้วนะคะ ท่ามหาราชเป็นอีกท่าหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสุดชิคแม่น้ำเจ้าพระยานะ ที่มีร้านอาหารนานาชนิดให้เลือกรับประทานนะคะ แล้วก็เป็น ถ้าสายแนวช้อปปิ้งก็มาลงท่ามหาราชเลย นะคะ ส่วน ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าสุดท้ายก็จะเป็น ท่าพระอาทิตย์นะคะ ท่าพระอาทิตย์ก็จะท่าท่าพระอาทิตย์นี้ก็คือจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก ที่เรารู้จักกันนะคะ ก็คือถนนข้าวสารนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนนะคะ ของ เอ่อ ของคนที่ชอบสำหรับ เอ่อ แสงสีเสียงนะคะ อะไรประมาณนี้เป็นที่นิยมนะคะ มากแห่งหนึ่งของนักท่องเที่ยวด้วย ก็ถ้าไปถนนเส้นนี้ก็จะไปเจอ เอ่อ ฝรั่งนะคะ สำหรับใครมองเล็งสายฝออยู่ก็นะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เล็งสายฝอไว้นะคะ แต่ก็ต้องเลือกสรรกันนิดนึงเนาะนะคะ ก็นะคะ ยังเป็นที่ยังเป็น ที่ที่มีอาหารสตรีทฟู้ดนานาชนิดขายอยู่ตลอดเส้นทางด้วยนะ ถนนข้าวสาร ทั้งผัดไทยแมลงทอดบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติก็นิยมมา มาเที่ยวชมถนนข้าวสาร แล้วก็เมื่อก่อนนี้นะคะ ช่วง สงกรานต์นะคะ สงกรานต์ festival นะคะ ก็ ถนนข้าวสารนี้ก็จะคึกคักมากเนาะ ในช่วงก่อนที่จะมี โรคระบาดเข้ามานะคะ ก็เป็นถนนสายที่ค่อนข้างจะคึกคักมากนะคะ และถ้าเราลงที่ท่าพระอาทิตย์นะคะ ก็ยังจะมีอีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำก็คือเป็น พิพิธบางลำพูนะคะ ก็ฟังไม่ผิดเนาะ เขาก็จะเขียนว่าพิพิธนะคะ พิพิธบางลำพู เป็นแหล่งรวบรวมความรู้ที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตนะคะ วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญานะคะ ภูมิปัญญานะคะ แล้วก็ศาสนาของไทยโดยประยุกต์การแสดงและ โดยประยุกต์การแสดงวัตถุและการเล่าเรื่องเชิงประวัติศาสตร์เข้ากับการแสดงวิถีชุมชน นะคะ บางลำพูเดิมอย่างน่าสนใจนะคะ และยังออกแบบพื้นที่ในรูปแบบ ที่ให้เพื่อให้ทุกคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่คนพิการสามารถชมได้ด้วยอันนี้สุดยอดเลยนะคะโอเค เราก็ ชมความสวยงามของ สองฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ประวัติความเป็นมา คร่าวๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ ขอตัว bye bye ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณมากๆสำหรับน้ำใจไมตรีนะคะทุกสิ่งอย่างที่หยิบยื่นเข้ามาให้ทั้งกดไลค์ทั้งกดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะสำหรับ สิ่งต่างๆที่หยิบยื่นให้แม่จ๋ามาแม่จ๋าถือว่าเป็นกำลังใจ อย่างใหญ่หลวงเลยนะคะที่จะทำให้แม่จ๋าได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากมายคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าเลิฟยูทุกท่านทุกคนค่ะ